นำได้เลยครับ จ่าแซมโฮมเสียไว้ตอนนี้ขบวนได้กำลังนำกำลังไปรับศพแล้วเตรียมรับศพเลย โอเค คันหนึ่งคันสองเตรียม standby ไว้ เดี๋ยวคันสามอ่าเดี๋ยวให้รถขนศพคันสามเป็นคนรับสี่คันห้า standby ไว้เลย ทีมแพทย์กำลังนำผู้วายชนออกมาครับ วิ่งตามเส้นทางเลยนะครับ คันตามคันที่หนึ่งไปเลยทุกคัน เดี๋ยวออยนิสนะครับ ก็เดี๋ยวถือให้หนึ่งด้วย เดี๋ยวเราจะไปจอดรถกันก็คือเราจะไปจอดที่บริเวณพื้นที่จอดรถด้านหน้าโบสถ์นะครับ มันจะมีมันจะมีอยู่ต้องตรงไปก่อน มันจะมีอยู่สองฝั่งคือลานจอดรถประชาชนกับ พื้นที่จอดรถ แถวหน้าโบสถ์นะครับ ก็ขอให้พวกเราไปจอดกันตรงนั้นนะ ให้ที่จอดรถที่เหลือกว้างๆนั้นเป็นของประชาชนมาจอดนะครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ ไป ใช่ใช่ใช่มันจะมีอยู่ข้าง
Make ready. Present. Fire. At ease. ซ้ายหัน
ตั้งฉาก ติดจังหวะ หาแน่
วันทยาหัด
จะได้ไม่เศร้ากัน